อัณฑะลิง เนื้อหมาขี้เรื้อน แป้ง ไข่ ขี้ยูนิคอร์น แม่งเหลือแค่นี้ขี้กากบรรจุกล่อง มะนาว แม่งเปรี้ยวชิบหาย พริกไทยดำ และนี่ของเด็ดมายองเนส ขั้นแรกหั่นอัณฑะลิง ปาเหมือนโกรธเมียที่บ้าน โยนอย่างกับก้อนขี้ ทุบเนื้อหมาให้เละ หั่นไขมันหมาออก มีดยาวชิบหายไม่มีมีดดีใช้แล้วไงวะ เปิดเตา เอาเนื้อหมาไปชุบแป้งไข่และเกล็ดขนมปัง ทำดีๆนะ เฮ้ย ทำไมวันนี้กูต้องมานั่งปลานี่ทำอะไรพวกนี้ด้วยวะเนี่ย ชุบเข้าไปเยอะๆ เอาขี้ยูนิคอร์นใส่ไปในอัณฑะลิง ขยำเข้าไปเกลือไม่ต้องใส่เอาเค็มมือกูนี่แหละใส่นิดนึงก็ได้เอาให้ไตไปเลย เอาเข้าเตาอบอย่างปานีต แต่กูไม่ปานีต ได้เวลาทอดเนื้อหมาแล้ว นี่พันมือเข้าไป นี่หยิบขี้ยูนิคอร์นขึ้นมาทาเข้าไป อ่าทาเยอะๆทาเยอะ จุ่มแม่งเข้าไปเลยอ้าแม่งร้อน สุกเหมือนมือขวากูเลย ทาขี้ยูนิคอร์นเพิ่ม ทาอย่างนี้เยอะๆ แล้วก็เอาเนื้อมาทอด นี่ได้แล้ว อัณฑะลิง โอ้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 ร้อนถือนานไม่ได้ และนี่ของดีมีประโยชน์ มายองเนส แม่งโคตรอร่อยเลยอยากจะบอก อ่าได้แล้วเนื้อหมาทอดเอาไปแดก กินดิว่าถ่ายทำไม หั่นแม่งเลยหั่นธรรมดาโลกไม่จำต้องหั่นด้วยขวาน เอาไปคนละลูกคนละลูกคนละลูก
นั่งอยู่จะหั่นคอกูปะเนี่ย
กลัวลูกไป แม่งกินแปลกๆเหมือนหมากูเลย ทำไมกูไม่หั่นให้มันเหมือนคนปกติวะทำไมกูใช้ขวานหั่นด้วยเนี่ย หั่นลำบากชิบหาย กดซับกูด้วย จบไหม ให้เสียงภาคนรกโดย i am zeed.
One time, watching you at night. Come here, never fear our fight. Don't scream, you'll just make it worse. This dance is our undying curse.